เป็นระยะเวลากว่า หกสิบหก ปีแล้วที่ประสบนิกรชาวไทยยังระลึกถึงวันแห่งความปลื้มปิติในมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประกอบพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสกับหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากรเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม จากนั้นทรงสถาปนาหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์เป็นสมเด็จพระราชินีสิริกิติ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถมาโดยลำดับ ตลอดระยะเวลาอันยาวนานตราบปัจจุบันภาพที่อยู่ในความทรงจำของชาวไทยโดยทั่วไปคือทั้งสองพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยียนราษฎรในพื้นที่ห่างไกลและถิ่นทุรกันดารทั่วทุกภูมิภาคอันเป็นที่มาของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินานับประการเพื่อความอยู่ดีกินดีของพสกนิกรทุกด้านพระราชดำริสำคัญของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถล้วนสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อยกฐานะความเป็นอยู่ของราษฎรให้ดีขึ้นคือทรงริเริ่มโครงการให้ราษฎรโดยเฉพาะชาวนาในท้องถิ่นชนบทมีอาชีพเสริมโดยใช้เวลาว่างจากการทำนาทำไร่มาทำงานศิลปาชีพเพื่อช่วยรักษางานช่างศิลป์ไว้ในวิถีชีวิตชาวบ้านและสามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้น
คนไทยทั้งหลาย ต่อให้ยากจนปานใดก็ตาม แต่ว่ามีฝีมือในตัวเอง ฝึกศิลปาชีพไม่เท่าไหร่ ช่างเงินช่างทอง ช่างแกะสลักไม้ ช่างเขียน แม้แต่เขียนรูปวิวเขียนรูปอะไรต่างๆนี่ก็สวยมากเลย สามารถนำออกจำหน่ายได้อย่างสบายๆ
พระอัจฉริยภาพในการออกแบบงานศิลปะด้านเครื่องแต่งกายครั้งสำคัญปรากฏเป็นที่ประจักษ์เมื่อครั้งโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปเจริญสัมพันธไมตรีกับนานาประเทศเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ทรงโปรดให้ออกแบบฉลองพระองค์ชุดประจำชาติโดยพระราชทานคำแนะนำและในที่สุดมีพระราชวินิจฉัยแบบชุดไทยแปดแบบซึ่งปัจจุบันรู้จักกันในนามชุดไทยพระราชนิยม พระราชดำริเนื่องด้วยมรดกศิลปกรรมของชาติได้รับการส่งเสริมอนุรักษ์ให้ก้าวหน้าทุกด้านนับแต่เมื่อได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ก่อตั้งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพพิเศษเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยสิบเก้า ซึ่งภายหลังเปลี่ยนชื่อเป็นมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระราชวิสัยทัศน์อันกว้างไกลในการส่งเสริมงานด้านศิลปะอีกประการหนึ่งคือ ทรงห่วงใยงานวรรณศิลป์และงานนาฏศิลป์ไทยอันนำมาซึ่งศิลปะการแสดงโขนที่รู้จักกันในนามโขนพระราชทาน ที่โปรดพลิกฟื้นศิลปะชั้นสูงของชาติแขนงนี้ให้คืนกลับมาสู่ความนิยมและเป็นที่ภาคภูมิใจของคนไทยอีกครั้ง ด้วยพระอัจฉริยภาพที่ส่งผ่านเป็นพระราชกรณียกิจ เนื่องด้วยการอนุรักษ์สร้างสรรค์ส่งเสริมสืบทอดทนุบำรุงมรดกศิลปะของชาติทุกสาขาพระองค์จึงทรงประดุจศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ผู้ปกปักรักษางานศิลปะของชาติสมความหมายแห่งพระราชสมัญญาอัคราภิรักษ์ศิลปินเนื่องในมหามงคลทรงเจริญพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รัฐบาลและปวงพสกนิกรขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคลขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานทรงสถิตเป็นมิ่งขวัญ ปกเกล้าปกกระหม่อมอาณาประชาราษฎร์สืบไป